โอยากอยหรือว่าแม่พันธุ์ของ Sakai Fish Farm นั้น ขั้นต่ำนะครับจะมีอายุเริ่มต้นที่ 4 ปีครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบ่อนี้และบ่อที่เคนทาโร่กำลังตักปลาอยู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นโอยากอยทั้งหมดครับ และแม่ปลาที่เห็นในคลิปทั้งหมดนี้ มีเจ้าของแล้วทุกตัวครับ ตอนนี้นะครับน้องโคทาโร่กำลังทำการตักแม่ปลาที่จะไปทำการเทียบกับตัวผู้นะครับ ซึ่งจะอยู่อีกโรงเรือนนะครับโรงเรือนหนึ่งที่จะมีพวก ผู้ต่างๆที่จะเป็นเหมือนเป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แบบให้ปลาแบบอยากจะทำการผสมพันธุ์กันนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่เป็นบ่อรวมแม่ปลารุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่เจนใหม่ที่ทางเคทาโร่คิดว่าจะสามารถให้ลูกปลานั้น ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเขามีประสบการณ์มายาวนานนะครับ Sakai Fish Farm นั้นชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศอยู่แล้ว ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้วครับไม่ใช่ในประเทศนะครับ ประเทศไทยก็ดังอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับ ดังไปทั่วโลกครับ แม่ปลาตัวที่หนึ่งครับ
ตัวที่หนึ่งครับ บาเล่ครับที่นำไปผสมไปบีบไข่ มาซื้อนี่ค่ะ
สำหรับปลาบ่อนี้ครับเป็นโอยากอยที่พร้อมที่จะ breed แล้วนะครับ เป็นปลาที่โดนอดอาหาร 2 เดือนครับ ขั้นต่ำของปลาบ่อนี้คือเริ่มต้นตั้งแต่ 85 เซนนะครับ 85 เซนขึ้นไปบางตัวนั้นก็ถึง 90 เซน สำหรับปลาในบ่อนี้ครับเริ่มต้นจะมีอายุตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปนะครับ บางตัวนั้นก็มีอายุมากกว่า 4 ปีอาจจะ 4 5 6 ปี ซึ่งปลาบ่อนี้จะเป็นปลาที่เป็นปลารุ่นใหม่นะครับ เป็นปลาเจนใหม่ๆแต่ว่ามีสายที่โดนไขว้มาแบบมากมายหลายปีแล้วนะครับก่อนหน้านี้ อย่างตัวยกตัวอย่างนะครับ อย่างมิสไทยที่เป็นปลา ซันเก้ของคุณอาไพศาลครับมิสไทยโดน breed ครั้งแรกตั้งแต่อายุ 4 ขวบ มิสไทยให้ผลผลิตมา 5 ปีเท่ากับ 4 5 6 7 8 9 เท่ากับมิสไทยมีอายุ 9 ปี แล้วก็เขาก็ปลดประจำการในการ breed ครั้งที่ 5 นะครับ แม่ปลาที่สมบูรณ์นั้นสามารถ breed ได้มากกว่า 1 ครั้ง ถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของแม่ปลาที่ Sakai Fish Farm ต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็เรามีสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับลูกปลาบ้าง หนึ่งคือแน่นอนว่าถ้าเราซื้อแม่ปลาของสกายเราเป็นเจ้าของแม่ปลานะครับ เมื่อปลานั้นทำการ breed เสร็จแล้ว เราสามารถที่จะนำปลานั้นกลับมาที่ประเทศไทยได้นะครับ หรืออยากจะ breed ต่อก็ได้ และในการ breed แต่ละครั้ง เราจะมีสิทธิ์ในการที่จะได้เลือกลูกปลา อันนี้เคนทาโร่ให้เราเป็นสิทธิ์ในการเลือกนะครับ ในส่วนของว่าจะได้ลูกปลากี่ตัวอะไรยังไงนั้นต้องไปว่ากันในแต่ละปีนะครับ เพราะว่าแต่ละปีหรือว่าลูกปลาของแต่ละตัวนั้น มีอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามูลค่าของตัวปลานั้นมีความแตกต่างนะครับ 2ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้เงินหลักล้านขึ้นไป ซึ่ง ล้านเดียวไม่พอครับ
So this one is gonna breed. Yes, Luna. Not Luna. Luna is this one.
น้องโทโร่กำลังปั้มหัวปลาอยู่ครับ เป็นแม่ปลาที่จะนำไป breed นะครับดูนะครับ ออกมาแล้ว ง่ายๆครับง่ายๆในการตักปลา 80%นะครับ 80% โอ้ 85 ครับ ต้องมีการชั่งน้ำหนักปลาด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำการลงบ่อ หรือก่อนที่จะนำไปทำการบรีดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำหนักก่อนหรือว่าหลังนะครับ แต่ทุกตัวจะมีการบันทึกน้ำหนักเอาไว้นะครับ มีการชั่งน้ำหนักเอาไว้ก่อน ก็คงจะเป็นการหาอัตราส่วนของไข่ที่อยู่ในบ่อครับ มีการมาดูปริมาณของลูกปลาที่จะได้ด้วยนะครับ มีการมาดูถึงผลผลิตต่างๆว่าแม่ปลาตัวนี้ตัวนี้ให้ลูกผลผลิต ดีมากน้อยขนาดไหนมี คุณภาพขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ
Big one.
So, you already have.
แต่ที่ต้องหา ข้อหาที่ใหญ่หน่อยนะ
But you already have male, right? No, not really size. เดี๋ยวพี่นาเลือกตัว
ใช่
ช้อนยาวมาก
จัสมินไลท์ เป็นชื่อของไทย
ที่จะตักคือตัวจัสมินไลท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวแม่เลย
แม่ก่อน
อยู่ในนี้นะครับจัสมินไลท์ครับ เรามาดูหน้าตากันชัดๆครับ
ชื่อ ในชื่อจัสมินไลท์แล้วก็ตั้งชื่อ เอกลักษณ์ของไทย
ครับ
มินไลท์รู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
เหรอ เป็นข้าวหอมมะลิ
ครับ ข้าวจัสมินไลท์
จัสมินไลท์ใช่ครับก็เลยตั้งชื่อ ผู้มีชื่อเสียงของไทย
เรามาลองดูหน้าตาชัดๆนะครับตอนนี้เคนทาโร่กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ จัสมินไลท์นะครับเป็นแม่ปลาของคุณอาไพศาล ปลาสายพันธุ์โคฮกุนะครับเป็นโค ต่อนะ ตัวปลาลักกักเลยครับ ตอนนี้มิสเตอร์เคนทาโร่กำลังตักขึ้นมาอยู่นะครับ ครับมาแล้ว
นี่จัสมินไลท์นะครับเดี๋ยวแดดมากเลยครับ
これセット。
คุณภาพยังดีอยู่เลย
ยังดู
ยังดูดีมาก
ปลาเด็กเลย
ตรวจได้เลย ปักไลคิงกาก้า
ครับ
แม่แก่คิงกาก้า
นะครับเจ้าสาวของเราในค่ำคืนนี้
นี่อีกตัวนึงนะครับ ชื่อไทซิว นี่ปลาออกมาแล้วผิวดีนะผิวดีสีดี ตรงนี้บีบรอบหนึ่ง
อ๋อนี่คือไทซิล
ไทซิว
หน้าตาจริงๆของเขานะครับ ส่วนตัวนี้
จัสมินไลท์นะครับ
จัสมินไลท์
จัสมินไลท์ ตัวนี้ก็จะเพาะอีกตัวหนึ่งครับจัสมินไลท์
ทำไม ไปซื้ออวนเหรอซื้อทำไมอ่ะ
ใหญ่มาก
เรามีอยู่แล้วอ่ะ
นี่หน้าแม่ปลานะครับทำการบรีดในคืนนี้นะครับ
ไปส่งตัวลูกสาวเข้าหอ
มันจะเลือกเจ้าบ่าวฮะเลือกเจ้าบ่าว มันจะเลือกเจ้าบ่าวเพิ่มฮะ ตัวนี้เลือกเสร็จแล้วเจ้าบ่าวเลือกเมื่อวานเหลือคู่นี้ครับก็จะเลือกแม่ พ่อพันธุ์ปลา
และนี่ก็คือหน้าตาแม่ปลาที่ใช้ในการบีดในครั้งนี้ ซึ่งทุกตัวเป็นปลาของคนไทยนะครับ แม่ ปลาเขาเราโก้อีกแล้ว
นี่ขบวนขันหมาก
ไปแล้วครับแม่ปลาของเรากำลังเดินทางไปที่บ่อที่ใช้สำหรับการบรีดนะครับ ไปทีนี้เราตามไป นี่ครับบ่อที่ใช้ในการบรีดนะครับ ตอนนี้ตัวผู้นั้นลงไปรอตัวเมียแล้วนะครับ มารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ตัวนี้ลูกคุณเกสือ ลูกแกรนด์แชมป์ All Japan ปี 2023 ครับนี่ ไม่ใช่ไอ้ลูกตกแกรนด์แชมป์นะครับหมายถึงว่าบรีดไอ้หมายถึงว่าสาย ของเขาอ่ะแม่เดียวกัน นี่ ตัวนี้เป็นตัวผู้ มาดูว่าเขาจะทำนี่จะมาลงบ่อนี้ โอเค นะครับเรียกได้ว่ามาพาพี่ FC เนี่ยนะครับ มาชมแล้วก็ได้ว่าครบหมดจบครบทุกฤดูครับสำหรับ ปลาคาร์ฟหรือว่าคนที่ชอบ ปลาโค้ยนะครับ สำหรับปลาที่ Sakai Fish Farm นั้นผมมาตั้งแต่มาดูปลานิไซนะครับมาดูปลาโทไซแล้วก็มาดูการผสมพันธุ์ปลาก่อนที่จะเป็นโทไซออกสู่ท้องตลาดครับ ซึ่งฤดูกาลนี้คือฤดูกาลบรีดปลาของ Sakai Fish Farm ครับ คู่แรกที่จับคู่นะครับ เป็นโฮงสุเข้ากับโฮงสุครับ ซึ่งโฮงสุตัวผู้นั้นมีบัลลายที่ อยู่ระดับ All Japan นะครับ
ไล่ธรรมชาติเลย
ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการผสมพันธุ์ของปลาได้เลยนะครับ ไล่ธรรมชาติเลยนะครับ
พ่อพันธุ์ตัวใหม่เลือก คือเป็นใยที่ให้กับ
ตัวผู้ฟิตมากเลย มาถึงไม่รีรอเลย ไปกระดี้กระด้ากับตัวเมียเลยนะครับ มีไปแบบทำตัวสีสีเขานะ ตัวเมียยังมึนยาสลบอยู่นะครับ
紅白ベタ。
I have Amore male.
อันนี้คู่กับซันเก้ใช่ป่ะ
พูดตันเก้ครับ
คู่กับ
โอเคไหมฮะ
ผมเลือกตัว
อ๋อใช่
OK。これ。
ตกลงเลือกตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าบ่าวคืนนี้
ลูก ไอ้เหี้ยปูบอก
ที่คู่กับ ลูกมิสไทยนะครับ บอกว่าคืนนี้ทำหน้าที่เก่งๆนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คู่กับมิสไทย
เราจะเอาคู่กับพริกไทย
ใช่
เป็นลูกของอะไรครับ
สองตัวสองตัว
アモーレ、シンプルラブ、パープルレイン、ジェマ。
ตัวมา
アモレ
うん。
for Miss Thai โอเค good
Good.
ดีไหมคุณอา อโมเรซิมเบอร์เลิฟ เจมา
うん。パープルレイン。
เพอร์เบเรน
写真見んでも全部覚えてけよ。
มีอีกตัวหนึ่งอยากขึ้นมาดูแล้วแบบอายุปีอย่างน้อยก่อนให้มีตัวแต้ม
He says how about what?
ใช่นี่ใส่แล้วก็
สำหรับกล่องที่ซาไก่ นี่เป็นน้ำช่องสุดท้ายก็เอาเปลือกหอยมาใส่ครับ
โอ้โหแก๊กเลยโคตร
ใส่ PPS ที่นี่ไม่มีอะไรมีแค่นี้ครับมีแค่เฉพาะฟิลเตอร์มีอย่างเดียวเลย
ไม่เรียก pH ต่ำไม่ได้ต้องถือว่าเป็นน้ำ soft ดีกว่า
เดี๋ยวเราเติมไป
hardness มันต่ำ ใช่ครับแต่มันช่วย hardness มันสูงขึ้นดำก็ดีขึ้น
เดี๋ยวเขาจะไปจับคู่กันลง
เดี๋ยว
ในส่วนของโรงเรือนนี้ที่เดินมานี่เป็นโรงเรือนที่ใช้ในการ breed นะครับหรือว่าการผสมพันธุ์ปลาระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ปลานะครับเพื่อที่จะให้ได้ไข่ปลาออกมาแล้วก็ เกิดเป็นตัวออกมาหลังจากที่เป็นตัวในบ่อนี้เขาก็จะเอามาลงในบ่อนี้นะครับ และนี่ก็คือโรงเรือนสำหรับการ breed ปลาครับ และนี่ก็คือบ่อสำหรับการ breed ซึ่งตอนนี้บ่อนี้มีอยู่ 1 2
ถ่ายหมดแล้วใช่ป่ะ จอดเรามาไล่กันสองเรามาไล่กัน
3 4 5 6 7 8 9 10ครับ
กับ
มีพ่อปลา แม่ปลามารอแล้ว ตอนนี้ที่เห็นณเวลานี้ครับมีอยู่10บ่อไม่ได้อันนี้ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับหลังจากที่บีดพวกนี้เสร็จเขาก็จะเอาชุดนี้ออกแล้วก็เอาปลาพ่อแม่ปลาชุดใหม่มาลงอีกครับซึ่งซาไกนั้นมีพ่อแม่ปลาเยอะมากๆครับโอ้ยหลายร้อยตัวครับ และแต่ละตัวนั้นก็คือคุณภาพครับแก้วเป็นปลาที่ถูกคัดสรรแล้วโดยมิสเตอร์เคนทาโร่ทุกตัวครับ เขาจะเป็นคนที่ช่ำชองเกี่ยวกับการดูหรือว่าตัวเขาเองนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าปลาเขาตัวไหนที่เป็นสายที่มันจะมาเข้ากับ สายนี้กับสายนี้มาเข้ากันแล้วจะให้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเขาทำมานานหลายปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นอะไรเขามาแล้วครับ อันนี้เป็นบ่อปลานิสัยนะครับ ที่เขามาเก็บไว้ก็เป็นปลาน่าจะเป็นปลาของลูกค้าแหละครับ ทีนี้มีปลาชากอยด้วยครับ ชากอยชาไก่สวยๆนั้นเลยครับ เป็นปลาระดับตาใจกอยนะครับ สองฝั่งฝั่งนี้ด้วย อันนี้เป็นปลานิสัย ซึ่งปลาทั้งหมดนี้อยู่ในโรงเรือนที่ใช้สำหรับการเพาะ พันธุ์นะครับ นี่ชากอยนี้ชอบมากเลยครับ เมื่อกี้นี่มันเป็นปลาตัวผู้นะครับ ที่เอามาลงมานะครับ ปลาตัวผู้ที่จะมาเอาไว้รอเตรียมที่จะเข้ากับตัวเมียนะครับ ซึ่งจากที่ปลาต่างๆนั้นได้ทำการผสมเชื้อระหว่างไข่กับน้ำเชื้อตัวผู้นะครับ เป็นตัวอ่อนออกมานะครับ ก็จะทำการย้ายปลาทั้งหมดนั้นมาลงบ่อแห่งนี้ครับ คือบ่อปลายที่พวกเรา เห็นเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ซึ่งบ่อไฟที่ Sakai Fish Farm นั้นมีเยอะมากครับ เดี๋ยวยังไงชมภาพ ในโดรนต่อไปนี้ได้เลยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศการจับคู่ระหว่างพ่อแม่ปลาที่ Sakai Fish Farm ในคลิปนี้คือการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติก็คือนำตัวผู้กับตัวเมียนั้นมาอยู่ด้วยกัน ให้ตัวผู้ทำการไล่ไข่โดยที่ตัวเมียสลัดไข่ตัวผู้ก็ทำการพ่นน้ำเชื้อใส่ในไข่นะครับซึ่งตัวไข่ก็จะติดตามผู้ตาม ขอบตาข่ายเหล่านี้ที่เราเห็นนะครับโดยปกติที่ซากายจะมีการผสมพันธุ์ทั้งแบบธรรมชาติและก็แบบเทียมนะครับแบบเทียมก็คือ เรานำแม่ปลานั้นทำการรีดไข่นะครับแล้วก็รีดน้ำเชื้อของตัวผู้แล้วก็นำมาผสมในภาชนะ หลังจากนั้นก็ค่อยนำไข่นั้นมาตีกระจายให้ทั่วในแปลงผู้ครับก็คือเป็นการ ผสมจากฝีมือคน โดยที่โรงเรือนในการเพาะของไซกานั้น ยังมีอีกที่หนึ่งซึ่งมีมากมายหลายบ่อนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมได้ในคลิปต่อไปนะครับ